สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันกับ Honda CRV ปี 2000 2011 12 นะครับผม ตอนนี้ก็มาด้วยอาการ ลูกค้าแจ้งว่า สตาร์ทแล้วเงียบครับผม เช็คเบื้องต้นก็ ไดสตาร์ทครับไดสตาร์ทไม่ทำงานสตาร์ทแล้วเงียบเลยนะครับ บางทีก็สตาร์ทได้ครับไดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังถอดไดสตาร์ทออกมาเช็คว่า ถ่านหมดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังถอดแล้วก็ แจ้งลูกค้าเพิ่มก็คือมีรั่วซึม นะครับผมน้ำมันเครื่องรั่ว แล้วก็ชุดซีลเกียร์ ครับ ชุดซีลเกียร์รั่วเยอะเลยครับ รั่วเยอะมาก ตอนนี้ก็ข้างบนก็รั่วครับ พวก VTEC ตอนนี้ก็น้ำมันโอลิงฐานกรองตัวนี้ โอลิงฐานกรองรั่ว แล้วก็มาดูฝั่งนี้ ครับ นี่ครับเป็น VTEC VTEC เลยนะครับผมจากข้างบนด้วยก็มีน้ำมันหยดลงมา ครับ พวกโอลิงมันเสื่อมโอลิงแข็งตัว ครับ กำลังไล่เปลี่ยนให้ เราต้องยกเกียร์ลงเปลี่ยนชุดซีลก็แจ้งลูกค้าไปแล้วครับ ลูกค้าบอกว่าทำเลย เนี่ย ตัวนี้เปียกหมดเลยก็คือพวกนี้คราบน้ำมันที่คาน เดี๋ยวเราก็ได้ยกคานลง ยกคานลง เพื่อจะยกเกียร์ลงนะครับเนี่ยที่น้ำมันเครื่องรั่ว ไปจัดการให้ครับโอเค ครับ Honda CRV ครับผม ตอนนี้พวกแล้วก็เช็คทั่วไปให้สายพานก็ยังใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับผม ครับติดตามครับผม ครับผมก็เกียร์ Honda CRV ครับผม ก็ลงที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูว่ารั่วตรงไหนนะ เนี่ยครับผมนี่คราบเลย แล้วก็ซีล torque รั่วแล้วก็ ซีลขาเกียร์แล้วก็ดูน้ำมันเกียร์ นี่น้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้น้ำมันเกียร์ที่ว่าถอด torque ออกมาแล้วก็มันไหลนี่นะครับแต่ว่าของเก่าเนี่ยมันก็มีอยู่ ครับ เนี่ยครับตัวปัญหาก็จะเปลี่ยน1 2 3แล้วก็ซีลเพลาฝั่งนี้ ครับเนี่ย ตัวนี้ก็เยิ้มๆแล้วแหละ4ตัวครับแล้วก็ ตัวที่5ก็จะเป็น ซีลท้ายเครื่อง ตัวนี้ก็ไม่รั่วหรอกครับแต่ว่ายกเกียร์ลงก็เปลี่ยนทุกครั้งครับตัวนี้ก็เป็นของแท้แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็คือ เนี่ยโอลิงฐานกรองเนี่ยน็อต3ตัวเนี่ยน็อตเบอร์12 3ตัวเนี่ยก็ถอดออกมาก็จะเห็นโอลิง แล้วก็อีกจุดหนึ่งนู่นเลยครับข้างบนเลยเนี่ย นี่คราบน้ำมันเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นชุดโอลิง VTEC ครับผม นะโอลิง VTEC ฝาวาล์ว ลูกค้าก็น่าจะเพิ่งไปทำมา แต่ว่าไม่ได้ทำ O-ring VTEC ก็พวกนี้ก็ตามอายุ แต่สวิตช์น้ำมันเครื่องก็ไม่น่ารั่วครับเพราะว่า ตัวนี้มันไหลลงมาข้างล่าง โอเคเนี่ยมีคราบน้ำมัน คราบน้ำมันนะ พวกนี้เดี๋ยวก่อนยกเกียร์ขึ้นก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็พ่นล้างให้แห้งหมดเลย เพราะคราบนี้ ครับแล้วก็ไดสตาร์ทก็ออกมาแล้วครับเดี๋ยว ไปรื้อกันดูกันว่าอะไรเสียนะครับ ครับผมก็ มาดูสาเหตุว่าทำไมไดมันสตาร์ทแล้วเงียบครับผม ก็ได้รื้อออกมาแล้ว ก็ดู ดูร่องรอยครับเนี่ย ตรงนี้เลย เนี่ยครับ มันสึกลงไปเยอะเลยนะ เห็นป่ะร่องรอยมันสึก แล้วก็มันหน้าสัมผัสมันไม่เท่ากัน มันจะมีแผ่นนี้นะเนี่ย ตัวนี้มาประกบกับตัวนี้แล้ว เนี่ย ประกบตัวนี้ เพื่อให้มันแตะปุ๊บมันจะดูดปุ๊บแล้วก็ไฟก็จะจ่ายไปนี่ ไฟจ่ายมานี่ปุ๊บแล้วไฟมานี่ก็มาจ่าย ไฟนี่ตัวนี้หน้าคอนแทคมัน เสีย นะครับมันสึก นะครับก็ทำให้ไดบางทีก็ สตาร์ทแล้วเงียบ นะ ดูเดี๋ยวครับ มันเป็นสะพานไฟครับนะเป็นสะพานไฟ อีกขั้วหนึ่ง มันไม่สึกแล้วฝั่งหนึ่งมันสึกแต่ว่า ก็ทำให้ไดมัน แต่ถ่านก็เหลือเยอะนะครับ ถ่านก็ยังเหลือเยอะ เนี่ย เพียงแต่ขั้วตัวนี้ เนี่ยขาตัวนี้นะ มันสึกลงไป ถอดออกมา ผมเจอประจำครับกับรุ่นพวก Honda CRV พวกนี้ แต่ตัวนี้บางทีก็หาของไม่ได้มันก็ต้องสั่งทั้งชุดนี้นะทั้งชุดถ่านทั้งอะไรเลยเนี่ยทั้งสั่งยกชุดตัวนี้เลย ถ่านก็เหลือเยอะแต่มาดูทุ่นก็ไม่เป็นรอยนะ ทุ่นก็ปกติ เดี๋ยวดูว่าจะมีขาตัวนี้ขายไหมนะ เคยไปซื้อแล้วครับแต่ว่าไม่มีก็ต้องสั่งอย่างแบบนี้มาทั้งชุดเลย เดี๋ยวลองไปดูว่าจะมีขาไหมก็จะประหยัดตังค์ให้ลูกค้าไงเพราะว่าถ่านมันยังเหลือเยอะอยู่ไง แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็ต้องทั้งชุดแล้วก็มาดู อีก ที่ถอดออกมาแล้วเนี่ยชุด O-ring VTEC ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะแข็งมาก ตัวนี้แข็ง ดูหน้าแปลน เนี่ยดูเนี่ย O-ring แข็ง แล้วก็เนี่ย O-ring ฐานกรอง เนี่ยรั่ว โอเคครับผมเดี๋ยวสั่งอะไรมาเปลี่ยนให้ครับ ครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนฐาน ครับผมกับได CRV เดี๋ยวเรามาลองกันเลย โอ้แรงดีครับดูครับ โอเคใช้ได้ ก็ที่มาลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทเงียบ บางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดต้องรอสักพักหนึ่งก็สตาร์ทติด ก็คือปัญหามัน เดี๋ยวให้ดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ อ๋อนี่ครับผมตัวที่ปัญหามันก็จะมีสะพานไฟอยู่ตรงนี้ ก็มันสึก แต่ตัวนี้ก็ฐานยังเยอะนะ พอมาทั้งชุดเขาก็ต้องเปลี่ยนชุด พอผมเคยถอดไปซื้อแล้วครับสะพานไฟก็ไม่มีขายที่ร้านใด หรือว่าร้านอะไรก็ไม่มีขายมันก็เขาขายเป็นชุดครับ ถ้ามีสะพานไฟก็เปลี่ยนแต่สะพานไฟเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติ ครับ อันนี้ก็ฐานก็ยังเยอะอยู่ เพราะว่ามันสึกข้างหนึ่ง แล้วก็เวลาสตาร์ทปุ๊บมันไม่ถึง มันก็ไม่ผ่านมันก็ไม่ติด มันก็เงียบ โอเคครับก็จะประมาณนี้แหละครับก็ซ่อมได พวกซีลก็ยกขึ้นหมดแล้ว โอเคครับผม ครับผมอะไรมาแล้วนะครับผม ก็จะมีตัวนี้เป็นซีล torque ตัวนี้ก็แท้นะครับซีลเพลาขับ แล้วก็ซีลท้ายเครื่อง แล้วก็ชุด O-ring ตัวนี้ O-ring กอฐานกอง นี่ครับ2ตัวแล้วก็ซีลเพลาขับ แล้วก็ชุด นี้เป็นชุด สตาร์ท ครับผมนะมาทั้งชุดนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีขาย ก็นี่ครับ VTEC O-ring VTEC ก็พร้อมประกอบแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะประกอบที่นี่เราก็ยกเกียร์ขึ้นไปก่อนเพราะอะไรเกียร์มาครบเดี๋ยวได้สตาร์ทก็เดี๋ยวค่อยซ่อมมา ต่อ โอเคครับก็จะประมาณนี้ก็ ทำความสะอาดล้างให้หมดแล้วครับ โอเค ประมาณนี้ ซีล torque ซีล torque ก็โอ้ ก็เหลือซีลขาเกียร์เรายังไม่ได้แต่ว่ามีของอยู่ โอเคเดี๋ยวงัดออก จุดที่รั่วครับ ไหลลงมาเนี่ยแล้วก็ซีลขาเกียร์ ตัวนี้ซีลเพลา นะตำแหน่ง นี่ครับตำแหน่งโอลิงฐานกรองเพราะว่ามันไหลลงรั่วตรงนี้ นะแล้วก็ VTEC นะ VTEC อยู่ข้างบนนะครับ นะไหลลงมาเนี่ย ไหลลงมาข้างล่างนะ ก็2จุดก็ประมาณนี้แล้วก็ซีลท้ายเครื่อง อยู่นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวประกอบครับผม ครับผม Honda CRV ไอ้คันที่น้ำมันเครื่องรั่วนะครับผมก็ ยกเกียร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทลอง ก็พ่นล้างให้แห้งหมดแล้วครับนะ พ่นน้ำมันให้แห้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็สตาร์ทลองแล้วสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็ยกดูว่ามีรั่วมีซึมไหม แล้วก็ออกไปลองวิ่งอีกรอบนึงครับ พ่นให้ใหม่หมดละแห้งหมดแล้วครับ ตอนมาก็ไหล ตรงนี้เลยนะครับผมหยดเลย แล้วก็สาดไปข้างหลัง นะข้างหลังเครื่อง นะพวกนี้ก็ พ่นล้างให้แห้งหมดละ แล้วก็ ที่ลูกค้ามาก็คือได้สตาร์ท ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ซ่อมให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูอะไรเก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ ครับผม ก็นะครับอะไรเก่าที่เปลี่ยนออก ก็ซีลก็มีซีลเพลาขับ ซ้ายขวาครับ แล้วก็ซีลท้อเกียร์ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกซีลท้ายเครื่อง แล้วก็โอลิง VTEC ข้างหลังแล้วก็โอลิงฐานกรองแล้วก็ไดสตาร์ทก็เปลี่ยน เนี่ยซองฐานครับ แก ครับผมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ออกไปลองวิ่งครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ